ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีตาแดงเนาะพี่น้องเนาะตาแดงของเฮาล่ะค่ะช่องอีสานบ้านตัวเองพี่น้องผมบรรยากาศ น้ำตกเมื่อคืนฝนตก น้ำเป็นเต็มให้หน้าบัดนึงพี่น้องผมสวยงามเนาะครับเนาะ ตาแดงเพิ่นสิพาไปเอาอัน แนวดัก แนวดักปลาแบบเก่าล่ะพี่น้องที่มันไหลขึ้นมาที่พี่ที่น้องหลายท่านบ่เชื่อได้ว่า มันสิเป็นไปได้จังใดว่าซั่น อยู่ซื้อปลาสิขึ้นมาน้ำน้ำจักออกมาแตาใสสากับบ่มีว่าซั่นเพิ่นว่าเดี๋ยวเฮาสิพิสูจน์ให้เบิ่งอีกทีหนึงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพิสูจน์ อีกทีหนึงให้เบิ่งว่าช่องอีสานบ้านของเองของเฮานั้นเฮ็ดด้วยความสัตย์จริงเฮ็ดด้วยความ เที่ยงธรรมแล้วก็บ่ตั้งอยู่ในความอันเฟกเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันว่าสิได้ปลาอีหยังบ่คือว่ามันขึ้นมาคือเก่าบ่กับดักก็เป็นอันเก่าพี่น้อง เป็นเป็นทางให้ปลาขึ้นมาน้ำหันแท้ทำให้น้ำมันขึ้นมาได้ยังไงไอไอเนี่ยเนี่ยบ้ามีบ่หู ครับสวัสดีครับพี่น้องผมครับบ้ามีอีสานบ้านตัวเองเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้อง อยากพิสูจน์ให้พี่น้องได้เห็นอีกทีหนึ่งน่ะนะ คืออยู่นี่นะสิใส่คำว่าหน้าแบบ บ้ามีว่ามันเป็นหน้าวิเศษหน้าเป็นพิเศษพิเศษจังหน่อยคันสิว่าคำพันเป็นคำอีหยังที่เป็นแบบมันบ่แม่นดินลมคือคำ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพัน มีความพิเศษกว่าค่ำอีกพี่น้อง ฝนตกเราเป็นบ่อยากบกน่ะนะ เดี๋ยวเราไปลุ้นไปชมไปเชียร์ไปเบิ่งกันพี่น้องผม ว่าเฮาสิ ได้ จวดจวดเพิ่นว่าถามตาแดงเลยว่าตาแดงว่ามันสิขึ้นมาแตะพูนไกลๆพุ่นมาเรื่อยๆว่าแต่มองได้มีสามมันออกสามมันก็สิมาน้ำน้ำว่าซั่นพี่น้อง มันก็น่าตกใจอยู่เด้ น่าตกใจอยู่พี่น้องผม เดี๋ยวเบิ่งตาแดงเฮาเอาขึ้นให้เบิ่ง บ่เสียก็ต้องเสียกันละพี่น้องเอ้ย คุณไม่ใช่เกาะเฮา สามเขาบรรยากาศ เอามาเบิ่งกันพี่น้องผมเที่ยวเที่ยวมาเนาะพี่น้องเนาะสมาชิกบ่ต้องตกใจสิมีบ่มีเที่ยวนี่ฝนตกน้ำหลายกว่าเก่าอาจสิเข้าหลายกว่าเก่าก็ได้พี่น้อง มาเบิ่ง เป็นอีหยังที่ ชั่วระยะเวลานี่บ่มีหยังบ่ทันเสียอยู่ว่ามีเอาเบิ่งกัน มีบ่อยู่นี่ นั่นนั่น มันมีแต่รุ่นบักสากม่วงเด้พี่น้องคือ เดี๋ยวบ่าวมีท้ายให้เบิ่งใกล้ๆเลย เดี๋ยวบ่าวมีท้ายให้เบิ่งใกล้ๆเลย เบิ่งกันใกล้ๆจ้อๆว่ามันได้ผลดีแท้แน่นอนพี่น้อง เดี๋ยวจกมาเห็นเห็นแล้วพี่น้องผม ว่ามีว่ามีแตะรุ่นบักสากม่วงนั่นแล้วอย่างนี้
เดี๋ยวจะหน่อยกันเอาลงมา
ลงไปแล้วหนึ่งตัวพี่น้องผมลงไปแล้วหนึ่งตัว อยู่ในนี้มีจักตัวครับผม สองอันนี้บักสากม่วงแน่นอนพี่น้อง
สองตัวหันแหลกตัวหนึ่ง
อืม ยกเข้าไปพี่น้องผม
เอายากดิ
เดี๋ยวเขาจะไปอธิบายกันอู้
เอาเอาเอาถุงนี่เดี๋ยวนี่ เออ
เดี๋ยวด้วยครับเอา
บ่ได้อู้
อู้
งอยากเว้ย
อู้
ตอนน้ำ
มันตัวใหญ่แม่พี่น้อง มันก็เอาอย่างมันอยู่น้ำบาดนี่ กำเงียกใส่รถไปหยังเหรอครับ
จกเหยียบมันบ่ได้
โอ้ รุ่นพี่น้องรุ่นจับยากเพราะมันตัวใหญ่ เอาครับ
อือเหยียบ ขาเงิน
มันตัวใหญ่พี่น้องผมมันตัวใหญ่ หัว บ่แม่นสิได้ ใส่แบบไอ้นี่เอาบ่พี่น้องผม หักคอเอาโลดบ่ฮะ อุ้ยลงไปแล้วพี่น้อง <laughs> บักสากม่วงบู๊ยเป็นกิโลพี่น้องผม เป็นกิโลยังมีอีกอยู่บ่ครับนี่
บ่บ่บ่ ลงถุงไหม
โอ้สิเฮ็ด แบบไอ้นี่ไหม มาเบิ่งฟังนี่กันพี่น้องผมบาทนี่ จากภูมิปัญญาชาวบ้านจากเขาเอิ้นว่าทักษะการทำมาหากินของตาเหลียงเพิ่นล้วนๆเนาะพี่น้องเนาะ คือจะกินต้มปลานี่สบาย พี่อีกพี่น้องผม หุ่นดิ้นอยู่หุ่นหุ่น มันบ่ธรรมดา เดี๋ยวจกกันให้เห็นเห็น เอาปลาต้มง่ายๆบ้ามีว่าง่ายก็สูตรของพ่อดิดอีกสูตรของพ่อดิดนี่จันเสียนอนกินกันเป็นพี่น้องแต่ว่ามันบ่ได้สดมันบ่ได้เป็นปลาคอล้วนๆแบบนี้ไหม บุ้ย บุ้ยพี่น้อง เฮ้อเฮ้อเฮ้อพี่น้องผมเฮ้อเฮ้อเบิ่งกันจ่อๆใกล้ๆกำข้อขึ้นมาครับตาแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย อุ้ย อุ้ยพี่น้องผมรุ่นจักสีหลุดจักสีหลุดจักสี อยู่มันตัวใหญ่พี่น้อง
บ่อยากให้มันหลุดดิ ปลาในน้ำมันกับมือน เอาอดลงมา น่ะ ว่างว่าง
เอา
ถ้านั่นจับนี่เด้อ
ครับมันห้าเจียวขึ้นมาให้ผมจับนี่แม่นบ่
เออเออ
เอาครับ ต้องระวังแล้วพี่น้อง อุ้ยรวยลงไปแล้วพี่น้องผมรวยลงไปแล้วถึงสิบ่ชัดเจนแต่ว่าก็เป็นที่แน่นอนว่ารวยลงไปแล้ว รวยลงไปแล้วรวยลงไปอีกแล้วพี่น้องผม เบิดแล้วบ่ครับ
เดี๋ยวก่อนงั้นเดี๋ยว
ยังอยู่
เดี๋ยวมึงก่อน
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนพี่น้อง
เบิดละเบิดละ
เบิดแล้ว สุดยอดพี่น้องผมมันเป็นอ่า ว่ามีสอขอใส่คำว่าเป็นดักปลาวิเศษพี่น้องเป็นดักวิเศษขอบคุณตาแดงหลายๆนะครับแล้วเกิดมาอายุบ่หน่อยพี่น้องผมบ้ามีเขาก็พอการเอาปลา แบบนี้ดักแบบนี้ บ้ามีเสียแน่ว่าพี่น้องผมทุกทุกท่านเนี่ย ที่ติดตามก็ดีกำลังติดตามก็ดี อยู่นำกันโดนก็ดีบ่ท่านโดนก็ดีต้องอยากเห็นบ้ามีมาไต่ปลาแม่นบ่ หู้เลยเพราะว่าบอกบ้ามีมาแนะนำบ้ามีมาหลายท่านอยู่ ให้หา
เห็นมันดอกมันน้ำลาย
โอ้คันมาคันมาไต่นี่แม่นบ่ครับ
อ้าว เมื่อ เมื่อนั่นก่อนก่อนที่แจ้งจ้ะ อยู่นี่นะ กูรูที่สองตัว
โอ้อยู่ทั้งหนทางเลยบ่ครับ
เออ
เดี๋ยวผมขอเบิ่งเบิ่งเอาพี่น้อง มีแตะบักสากม่อง ปสิว่าบ้ามีบ่โพดนี่ นี่เนาะครับเนาะ มีแตะบักสากม่องพี่น้องผม เบิ่งเอา
บนนี่นะ จูรูอยู่นี่ว่ากินนั่น
โอ้อยู่หนทางเลยขั้นสันบ่ได้แม่นบ่ครับอยู่
บ่ได้บ่ได้เมื่อนั้น
อยู่นี่ประมาณห้าโลได้บ่ครับนี่ ถึงบ่ห้ากิโล
บ่บ่ถึง
ฮะ บ้ามีหรอว่ามันหลาย มันมีแต่ตัวใหญ่ๆไหมครับ
สามโล เหยียบสามโล
อืม ขึ้นคู่มือบ่ครับผมตาแดง
บ่
บ่ขึ้นคู่มือ
คันฝนตกน้ำไหลจังซี่จังขึ้น
อืม
บ่ฝนบ่ตกน้ำไหลก็บ่ขึ้น
ต้องทาฝนแม่นบ่ครับ
ถ้าฝน
กลางคืนหมอที่สุดเนาะครับเนาะ กลางคืนสิเป็นเวลาหมอที่สุดสำหรับการมันสิมา เฮาสิ ครับเฮาสิไล่จากนี่ไปมัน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 สิมาจังไดครับผมความคันแท้คันใดมาเลยบ่
น้ำ มาน้ำน้ำ
บ่ได้พี่น้องบ้ามีไปเห็นสายอยู่ขอบหนทางพุ่นทางที่รถแล่นพุ่นพุ่นทางสังกะสีขาวๆพุ่นเห็นสายอยู่สองสามหน่วยมันมาจากพุ่นได้อยู่บ่ครับตาแดง
ได้เหลือมาจาก
ได้คือกัน
เออนี่น้ำมันก็
ติดหนทางเลยดิพี่น้องผม
ซ้ายนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหน่วย
ครับ มันสิออกจังไดเว้าแล้วก็ได้
ก็เต้นขึ้นปากสาสามันน้ำเต็มนี่สิมันก็ออกไปเลย
โอ้ครับผมเป็นเรื่องที่เหลียเสียละกะ ละกะ เห็นกับค่อนข้างว่าอยากเสียพี่น้องเบิ่งเอาลวด พอดิดนี่ชิดซ้ายไปเลยพี่น้องหลังจากที่เขาไปเห็นจันเพิ่นถือแทบทุกหลังถือทุกหลังเรามาเจอ เรามาเจอแบบนี้นี่ นี่ในข้างหนึ่ง นี่อีกข้างหนึ่ง แช่น้ำไหลไปเฮ็ดไว้สองข้างมันสิโดดตำยามองนี่ มันสิโดดตำยามองนี่ มันก็สิตกลงไปนี่บามันก็สิมุดเข้าไปในอ่าในแพเฮาเฮ็ดสองสั้น ยอมรับฝีมือพี่น้อง มันมันหลายครั้งแล้วที่ที่ว่ามีผ้ามาแต่ว่ามันก็บ่ชัดเจนสุดๆแบบที่ตาแดงเอาให้เบิ่งมันมีแตะบักสากม่องพี่น้อง มีแตะบักสากม่องโอ้ยอยากได้คุณยายไปสามเขาให้เด้เนาะขนาดเกิดดีปานนี้ยังสามอยู่พี่น้องบ่าวมีบ่ไก่ดิคันเกิดดีปานนี้เขาเอา จังไดก็ขอบคุณตาแดงหลายๆครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมสายใจว่าพี่น้องบรรยากาศแบบนี้หาใส่บ่ได้อีกแล้วฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนก็ตกลิ้นพร้อมเด้บ่าวมีมานี่ นี่ ฝนก็ตกลิ้นพร้อมพี่น้อง
บ่ไปกินข้าวกินน้ำบ่นั่นน่ะ
นุ่ยอัน ผัดบักเขียใส่ไก่หรือใส่หมูไว้อยู่ตัวนั่นเต็มถ้วยอยู่ เอา ตาแดงเสียวเข้าไปแม่นบ่ครับนี่ ตาแดงเสียวเข้าไปแม่นบ่ครับ
มึงเอาเข้าไปเมียก็ได้เมียรถ กูก็ปุ่นนี่กูสวยคนนี้กูยังเฮีย
เบิ่งเอาพี่น้องผมเบิ่งเอา เอาไปขังไว้จังไดล่ะครับมันตัวใหญ่ป่านนี้เสียทางสีสิบ่ได้ตน
หันสักกันละ
โอ้ใส่ถุงยางนี่ไว้แม่นบ่ครับ อุ้ยพี่น้องมีแตะบักสากม่วง โอ้ยเหลียเสีย เอาจังใดก็ได้ปิดคลิปปิดใดกันไปเนาะพี่น้องเนาะเอา พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
เตรียมนั่นดอก
ประทับใจอีหลีในการหาปลาของเพิ่นก็สิจำเอาไว้ใส่แล้วว่ามีก็ได้เป็นทักษะที่ดี